สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 วันนี้จะเป็นเรื่องสมบัติของเส้นขนานก็คือมุมแย้งนะคะ เขาบอกว่าถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งขนานกันคู่หนึ่งแล้วเนี่ยเขาบอกจะมีขนาดเท่ากัน เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่ง เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งถ้ามีมุมแย้งขนาดเท่ากันแล้ว เขาบอกว่าเส้นตรงคู่นั้นจะขนานกัน ก็คือสรุปง่ายๆสั้นๆ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างเลยเนาะเพื่อความเข้าใจ AB ตัวอย่างที่ 1 เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD มี MN เป็นเส้นตัด เขาบอกว่าในจากรูปเนี่ย BEF มีขนาด 75 องศา BEF แย้งกับมุมนี้ถูกต้องไหมคะ แสดงว่า CFE ก็มีขนาด 75 องศา อันนี้คือมุมแย้งเนาะอย่างต่อไป KL ขนานกับ MN โดยที่ SI เป็นเส้นตัด จากรูป GHN มีขนาด 115 มุมแย้งข้อนี้ก็คือมุม KGH ตรงนี้KGH ก็จะมีขนาด 115 องศา เพราะว่ามันขนานกัน ตัวอย่างต่อไป PQ ขนานกับ RS เส้นตัดคือ MT แล้วมุมเนี้ย มุม ONP เนี่ยมีขนาดกี่องศาลูกสัญลักษณ์ของมุมฉากก็คือ 90 องศา แล้วมันแย้งกับมุมไหน มันแย้งกับมุม NOS NOS ก็มีขนาดมันขนานกัน แสดงว่า NOS ก็มีขนาด 90 องศา จะอ่านว่า NOS หรือ SON ก็ได้นะคะตัวอย่างต่อไป FG ขนานกับ HI มี XY เป็นเส้นตัด จากภาพ DEL D นี่นะตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ย 105 องศา มุมแย้งก็คือมุมอะไรคะ FDE มุมนี้หรือ EDF ก็ได้ แสดงว่ามุมนี้ก็จะมีขนาด 105 องศาเช่นกัน เพราะว่ามันขนานกัน พอขนานกันแล้วมุมแย้งก็จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองเนาะมาตรวจสอบว่าเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่ มาดูข้อแรก AC ขนานกับ EG ไหมคะ ข้อนี้ขนาน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันคือ 135 องศา เพราะว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ต่อไปตัวอย่างที่ 2 HJ ขนานกับ KM ไหมคะ ข้อนี้ ไม่ขนานเพราะว่าอะไร เพราะว่า มุมแรกเนี่ย 92 องศา มุมที่ 2 78 องศา HK ก็เลยไม่ขนานกับ KM เพราะว่ามุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน ตัวอย่างต่อไป มาตรวจสอบเหมือนเดิมค่ะว่า ขนานกันหรือไม่ FH ขนานกับ JL ไหมคะ 80 กับ 70 องศาขนานไหมลูก ไม่ขนานเนาะ เพราะว่ามุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากัน ต่อไป DB ขนานกับ HF ไหมคะ ข้อนี้ ขนานกันเพราะว่ามันมีขนาดกี่องศาลูก 100 องศาเท่ากันเนาะ เพราะว่าก็เขียนเลย B D ขนานกับ HF FH เพราะว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันนะคะ สรุปเนาะ ง่ายๆสั้นๆก็คือ เส้นตรงสองเส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนะคะการบ้าน ในแบบฝึกหัดเล่มเดิมเลย ให้ทำแบบฝึกหัด 6.9 กับ 6.10 เรื่องสมบัติของเส้นขนานโดยใช้มุมแย้ง หน้า 46 ถึง 49 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ